ครับต่างองค์ไม่เหมือนกันนะครับดูครับ สวยมากครับดู พระสวยครับนี่ครับพระที่ ปู่สุริยันโตพงศรีสุขังท่านสร้างนะครับดูครับมวลสารครับสวย นะครับ ยิ่งได้แม่พิมพ์ของหลวงวิจารณ์แกะกับหลวงวิจิตรแกะสวยมากครับดูครับ นะครับสวยครับ สวยมากสวยจริงๆครับ บางองค์ก็เป็นหลวงศิษย์นะครับในหลวงศิษย์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับ เพราะเราก็เกิดไม่ทันนะครับแต่ว่าเราดูเนื้อดูพิมพ์ว่าความเก่านะครับ คือเราดูสูตรตามหลักที่เขาจดบันทึกไว้นะครับ แล้วก็เทียบเคียงความเก่า แล้วก็จับพุทธคุณดูครับนั่นแหละครับพระของท่านจับพุทธคุณได้นะครับแต่ต้องได้สัมผัสได้ ไม่ใช่ว่ากันเล่นนะครับ บางคนงงนะครับผม ไปตามแผงพระผมไปเดินเที่ยวนะครับเจอนะครับผมมือ จับเขามองเขายิ้ม เขามองเขายิ้ม <laughs> ยิ้มดูไหมผมจับขึ้นมาน่ะ มือผมสั่นนะไม่เคยพลาดครับ100 องค์ก็คือ100 องค์ได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ เขายิ้มคนขายพระเขายิ้ม ก็คงงงเขาบอกว่าเป็นไปได้เหรอ ไม่ส่องพระ นะครับรู้ไหมครับพระผมจับมานี่ไม่เคยพลาดนะครับ แต่เดี๋ยวนี้หายากแล้ว คนเริ่มรู้แล้วครับ <laughs> แต่นี้เริ่มรู้แล้วแต่นี้เดี๋ยวนี้คนมีกล้องแล้วครับกล้อง 1000x พอผมจับเสร็จผมก็เอามาลงกล้องดูครับโอ้ใช่เลยครับ ครับ เพราะท่านแสดงพุทธคุณให้เราดูแล้วนะครับเราแค่เอามาดูลงกล้องว่าในนั้นมีเนื้ออะไรเป็นพระอะไรพิมพ์อะไรนะครับแค่นั้นแหละครับ ไม่ต้องไปอะไรมากมายครับ อันนั้นคือเราจับพุทธคุณได้คือรู้แล้วคือพระแท้พระที่ปลูกเสกผ่านมีวิธีแล้ว เราก็เอามาลงกล้องดูว่าเป็นพระพิมพ์อะไรวัดไหนสร้างนะครับ เนื้อเป็นเนื้ออะไรนะครับแล้วก็ มาเอาแม่เหล็กดูครับว่าติดไหมนะครับว่าถ้าแม่เหล็กติดดูก็จะรู้ว่ามีแร่เหล็กไหลมีเหล็กสังวานอน นะครับเยอะไหมนะครับต้องดูครับ แม่เหล็กเกลือสุดท้ายนะครับแต่ครั้งแรกของผมจะแหวกแนวครับผมจะไม่จะจับทุกคุณก่อนครับ มันก็เสียเวลาไปนั่งส่อง กันองค์หนึ่งบางคนส่องกันเป็นชั่วโมงครับผมจับพุทธคุณปุ๊บแค่ไม่เกิน2 นาทีไม่เกินว่าเกินนาทีนะครับไม่เกินนาทีรู้เรื่องแล้วครับว่าแท้พระมีพุทธคุณ รู้เสร็จก็เดี๋ยว ถามราคาก็เดินกลับบ้านเลยครับแล้วไปถามว่าไปดูเอากล้องมาส่องดูที่บ้านครับ เนี่ยแค่นั้นแหละครับ มันดีกว่าไปนั่งเอากล้องส่องบางทีกล้องส่องก็ยังก็เป็นของเก๊ครับเพราะมันเหมือนกันมากครับ คือถ้ากล้องส่องเนี่ยคือ พลาดมากกว่านะครับ พลาดมากกว่า แต่จับพุทธคุณเนี่ยไม่พลาด สวยมากครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ โอ้สวยมากเลยครับดู สวยจริงๆครับ สวยจริงๆ สวยมากครับสวยมากครับ สวยจริงๆครับ สวยมากเลย อันนี้เราก็จะดูองค์ต่อไปนะครับแต่ต่อไปนี้เราก็จะดูเป็นพิมพ์นะครับเป็นพิมพ์ของ ยุคปลายนะครับยุคปลายนะครับ ในยุคปลายทีนี้จะเป็นยุคปลายพิมพ์อื่นนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์เดิมอยู่นะครับชิงแสนอยู่นะครับ ตอนนี้จะเป็นดูพิมพ์ยุคปลายนะครับ เป็นชิงแสนนะครับ ถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับเป็นพระเนื้อเขียวนะครับยุคต้นยุคกลางยุคปลายนะครับดูมวลสารครับสวยมากครับ ดูครับผงพุทธคุณทั้ง5นะครับผงช็อกนะครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับ คาบแขนซ้ายนะครับแร่เหล็กไหลนะครับแร่เหล็กไหลผงไพรดำนะครับครบครับ นี่คือพิมพ์เชียงแสนนะครับพิมพ์พระสมเด็จจักรพรรดินะครับเชียงแสนนะครับสวยครับ ครับดูครับสวยมากครับดูครับ ทีนี้ก็ดู ด้านหลังนะครับ สวยครับถูกใจกดติดตามเยอะๆนะครับเดี๋ยวจะ ก็คือคลิปต่อไปก็จะเป็นพระยุคของหลวงวิจารณ์ทั้งนั้นเลยครับหลวงวิจารณ์หลวงศิษย์หลวงวิจารณ์สร้างยุคโรยผงตะไบทองคำแล้วก็ยุคเป็นเนื้อ พิมพ์นิยมที่นิยมนะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูนะครับ เกือบเป็น100 องค์นะครับเดี๋ยวจะลงให้ดูเป็นพิมพ์ที่ มีเนื้อขาวเนื้องาดำเนื้อ หลายๆเนื้อครับลองดูนะครับเดี๋ยวจะเอาลงให้ดูนะครับคลิปต่อไปนะครับหลังจากเนื้อ คลิปต่อไปหลังจากเนื้อเขียวนี่นะครับนี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพรดำนะครับ นี่ครับสวยมากครับ ถ้าเป็นภาพของสมเด็จโตพงศรีสุรคังท่านเป็นผู้สร้างครับ เนื้อจะสวยมวลสารจะชัดเจนนะครับเม็ดจะใหญ่นะครับดูครับ ครับ แล้วองค์ต่อไปนะครับเป็นพิมพ์อื่นนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์ นะครับเนื้อเขียวครับ นะครับเนื้อเขียวครับดูครับ ครับสวยไหมครับ นี่เป็นยุคปลายแล้วครับยุคปลายยุคปลายครับ ยุคปลายนะครับเนี่ยสวยครับ เนี่ยยุคปลายนะครับดูเส้นครับ นี่คือยุคปลายนะครับ สวยครับดูครับการตัด ขอบสวยครับนี่หลวงวิจารณ์นะครับ ที่เขาบอกว่าหลวงวิจารณ์นี่นะครับเป็นพระที่พิมพ์สวยลึก สวยครับเส้นสวย นี่ครับ ดูครับโห เม็ดขาวเม็ด แร่เหล็กไหล นี่แร่เหล็กไหลเม็ดขาวไม่แร่เหล็กไหลเม็ดช็อกพระหักแตกพระกำแพง ครบครับ นี่ถือว่าครบแล้วครับคาบแคนไซต์นะครับ นี่ครับสวยครับดูครับ ดูครับเม็ดดำครบครับ นี่ครับ เงาเงานี่ก็พระ เงาเงานี่ก็แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับตรงนี้แร่เหล็กไหลผงไพดำพระหักแตกพระกำแพงเม็ดพระหักแตกพระกำแพงครบครับ องค์นี้ครบเครื่องครับนี่ครับ ถ้าเป็นพระของสุริยันโตพงศรีสิริคังท่านได้สร้างนะครับ คือมวลสารจะชัดเจนอย่างนี้ครับชัดเจนอย่างนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นะครับถ้าเป็นพระของวังหน้าวังหลังก็จะมวลสารจะน้อยนะครับแต่เป็นยุคปลายก็จะมวลสารจะน้อยครับ ถ้ากดพิมพ์ที่วัดจะมวลสารเยอะนะครับถ้ากดพิมพ์ ที่อื่นไม่ใช่กดพิมพ์ที่วัดก็จะมวลสารน้อยลงนะครับ นะครับนี่ครับโอ้โหสวยครับ นี่สวย นี่เป็นพระที่ วัดสมเด็จวัดระฆังท่านสร้างที่วัดนะครับมันจะสวยครับมวลสารดูง่ายครับดูครับรอยลานรอยร้าวนะครับดูครับแล้วคราบแผ่นไซก็ทับถมตามรอยลานรอยร้าวนะครับ นะครับพระอายุมากกว่า150 ปีจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ ดูครับดู มีแร่เหล็กไหลเหล็กสังควานอนด้วยนะครับเนี่ย อันนี้แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับอันนี้ เหล็กสังควานอนตะปูนะครับตะปูสังควานอนนะครับตะปูสังควานอนนะครับ อันนี้ตะปูสังควานอนตะปูสังควานอนอันนี้พระหักแตกพระกำแพงนะครับอธิบายครับขาวขาวขาวนี้ ผงทุกคุณทั้ง5นะครับอันนี้ผงช็อกพุทธคุณนะครับเดี๋ยวให้ดูนะครับ อันนี้คราบแคนไซต์คราบดินคราบน้ำว่านครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคราบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับ ลองดูนะครับ ให้ดูนะครับ นี่เม็ดเงาเงานี่ก็คือแร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ นะครับ นี่แร่เหล็กไหลผงไผ่ดำนะครับ เนี่ยถ้าอย่างนี้คราบสนิมนะครับครับมีสนิมนี่คือเหล็กสนิมสังขวานอนนะครับนี่ครับ นะครับ สวยครับ มาดูด้านหลังครับ พิมพ์ที่สวยครับ โอ้นี่ครับนี่ครับเม็ดช็อกเหลืองครับดูครับ <coughs> ครบเลย นี่ช็อกเหลือง ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับครบครับ นี่ครับ ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ ครบเลยครับ เนี่ยครับจะเป็นอย่างนี้นะครับ ชอล์กเหลือง คือถ้าเป็นของที่วัดสมเด็จโตพงศรีเป็นผู้สร้างนะครับที่วัดระฆังจะเป็นอย่างนี้นะครับมวลสารจะเยอะนะครับมวลสารจะเยอะมากครับดูครับ เอกลักษณ์พิเศษนะครับเม็ดจะใหญ่ๆนะครับ จะไม่เล็กนะครับ ดูสวยครับดูสวยมากครับ เพราะว่าของท่านเป็นผู้เก็บมาท่านต้องใส่ให้เต็มที่นะครับ เพราะของท่านเป็นผู้สร้างต้องให้เต็มที่ พุทธคุณต้องแรงนะครับมวลสารออกมาสวยนะครับนี่ครับนี่นะครับ อันนี้เป็นยุคปลายนะครับยุคปลาย2411 24 2412 22 2414นะครับพวกนี้ยุคปลายนะครับ ยุค2411 2412นะครับพวกนี้2411 2412นะครับ หมดจากยุคนี้ไปก็มวลสารเหลือน้อยแล้วครับก็มีน้อยแล้วนะครับเพราะท่านได้สุดๆเลยครับเนี่ยท่านเอาลงสุดๆเลยเพราะว่า2411 2412ท่านก็เริ่ม อายุมากเริ่มแก่แล้วครับเพราะท่านมรณภาพปี2415ไงครับ นะครับ ถึงบอกว่าท่านถ้าพระสมเด็จระฆังสร้างต่อไปถึงปี2420มวลสาร มีน้อยมากครับแล้วก็เป็นพระมีพุทธคุณน้อยเพราะท่านไม่ได้สร้างท่านไม่ได้ปักปลุกเสกไงครับนี่ครับสวยครับ นะครับเอาองค์ต่อไปนะครับ องค์ต่อไป นี่ครับ อันนี้เป็นพิมพ์สุโขทัยนะครับพิมพ์เส้นได้สุสุมนะครับ สวยมากครับดูครับ ดูคาบดินคาบน้ำดินคาบดินศักดิ์สิทธิ์คาบช็อกนะครับ ดูสวยครับพิมพ์เส้นได้ครับพิมพ์เส้นได้ สวยมากครับพิมพ์เส้นได้สวยจริงๆครับนี่แหละครับ พระสมเด็จระฆังสร้าง ทันยุคของสมเด็จโตนะครับท่านผู้สร้างนะครับดูครับ นี่ครับแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับ นะครับ เม็ดช็อกนะครับช็อกผงพุทธคุณช็อกนะครับช็อกเป็นผงพุทธคุณอันนี้ก็ผงพุทธคุณทั้ง5สีขาวครับนี่ครับทั้งนั้นเลยครับ นี่ครับพระหักแตกพระกำแพงนะครับ เม็ดช็อกหรือพระหักแตกพระกำแพงนะครับ นะครับ เม็ดขาวขุ่นนะครับมีครบครับ มีครบครับคาบดินคาบน้ำคาบตะไคร่คาบใบเสมามีครับนี่ครับ ใบเขียวๆนี่ครับเนี่ย คาบดินคาบตะไคร่ครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ โอ้สวยครับดูครับคาบดินแดงๆนี้พวกคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์น้ำเงินนะครับคาบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่อะไรนะครับพวกคาบดินศักดิ์สิทธิ์ก็เกิดจากธรรมชาติครับ คุณในคาบน้ำดินนะครับ คาบดินคาบน้ำศักดิ์สิทธิ์นะครับนี่คาบ ตักอันนี้พวกคาบแคลไซต์นะครับแคลไซต์ นี่ครับนี่เม็ดผ้าหักอันนี้ดำๆนี่คือ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเห็นไหมครับเงาๆครับเห็นไหมครับแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับเม็ดมาเริ่มเลยครับนี่เม็ดหนึ่งครับแร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่เม็ดหนึ่งครับ แร่เหล็กไหลผงไพดำนะครับนี่ไงครับ นะครับนี่คาบอันนี้เป็นเม็ดผงพุทธคุณทั้ง5นะครับนี่ผงพุทธคุณช็อกเหลืองนะครับผงพุทธคุณนะครับ พิมพ์นี้เป็นอกล่องไหมครับ ไม่อกล่องครับเป็นพิมพ์สุโขทัยครับเป็นพิมพ์นิยมนะครับดูครับ เป็นพิมพ์นิยมมากครับพิมพ์นี้สวยมากครับ มีหูด้วยนะครับ สวยมากครับดูดีๆครับมีหูด้วยนะครับ สวยครับติดนิดนึงครับ สวยมากครับเดี๋ยวคลิปต่อไปครับจะมีพิมพ์สวยๆอย่างนี้นะครับเป็นคลิปยุคปลายครับยุคของหลวงวิจารณ์หลวงวิจิตรหลวงวิจารณ์นะครับจะสวยๆอย่างนี้แหละครับ มีคราบเหล็กไหลผงไผ่ดำครับนี่ครับ จะสวยๆอย่างนี้ครับมีแต่พิมพ์สวยๆครับเดี๋ยวจะให้ดูครับ <coughs> มีพิมพ์ไม่สวยก็ต้องมีพิมพ์สวยแล้วครับแล้วจับพุทธคุณแรงครับ นะครับดูด้านหลังครับ ดูครับเต็มเลยครับดูครับนี่ครับ ผงช็อกนะครับเพียบเลยครับนี่ครับ คือเป็นรุ่นทิ้งทวนครับรุ่นทิ้งทวนนะครับคือท่านทำรุ่นสุดท้ายนะครับแล้วท่านก็ ปี14 15ท่านก็มรณภาพนะครับนี่ครับท่านทำบรรจง คือท่านสร้างปีพ.ศ. 2411 นะครับนี่ครับ ดูครับสวยมากครับดูครับ ดูครับผงพุทธคุณแร่เหล็กไหลครับดูครับเต็มไปหมดเลยครับ เนี่ยแร่เหล็กไหลครับแร่เหล็กไหล ผงพุทธคุณมวลสารผงพุทธคุณทั้ง5นี่แรงมากครับดูครับทั้งผงช็อกนี่หาดูยากนะครับ จะมีเยอะขนาดนี้ครับ คือหมดแล้วครับท่านใส่หมดเลยครับท่านใส่หมดเลยหมดเลยครับ แล้วใครสร้างต่อไปก็ไม่มีของท่านแล้วนะครับ นะครับ ท่านเอามาใส่ยุคสุดรุ่นนี้รุ่นสุดท้ายนะครับหมดเลยครับ เป็นพระของท่านสร้างนะครับ นี่ครับ นะครับคราบดินครับคราบดินครับคราบดินศักดิ์สิทธิ์นะครับ ผงพุทธคุณทั้ง5ผงช็อกพุทธคุณ5ผง และแล้วก็อันนี้ ผ้าหักแตกพระกำแพงนะครับ นี่คือยุคสุดท้ายครับนี่ครับ นี่ครับสวยครับเป็นยุคสุดท้ายของท่าน เป็นสร้างพ.ศ. 2111นะครับ2411 2411นะครับก็อายุ150กว่าปีแล้วนะครับพระองค์นี้ครับพระเก่ามากครับนะครับ สวยมากครับอยากให้ทุกท่านได้ชมว่านี่แหละครับ พระของท่านจะเป็นอย่างนี้นะครับทีนี้ ผมจะเอาพระที่สร้างไม่ทันยุคนะครับ ท่านสร้างแต่เป็นพระแท้แต่สร้างไม่ทัน หลวงปู่สมเด็จโตพรหมศรีสุรคังครับเนื้อก็จะแตกต่างกันนะครับดูนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับมวลสารเยอะแยะเหมือนกันครับแต่ว่าสร้างไม่ทันท่านนะครับเห็นไหมครับ เนื้อจะออกคนละเขียวนะครับอันนี้คือเขียวเห็นไหมครับเขียวคนละอย่างใช่ไหมครับ เห็นไหมครับ ถ้าเป็นเนื้อของสมเด็จโตพรหมศรีเนื้อท่านจะเขียวออกแบบนี้ครับ สังเกตดูเนื้อไว้ครับเนื้อจะเขียวแบบนี้นะครับนี่ครับ นะครับเนื้อจะออกแบบนี้ครับถ้ายุคกลางยุคปลายให้ดูทั้งทุกนี้ให้ดูทั้ง4พิมพ์นะครับ ให้ดูทั้ง4พิมพ์นะครับดูครับ5พิมพ์นะครับนี่ครับ อันนี้ยุคต้นนะครับดูยุคต้นครับนี่ยุคต้นจะสีอย่างนี้แก่ๆครับสีแก่ๆนะครับ สีแก่ๆนะครับแล้วก็มานะครับ แล้วก็มายุคกลางนะครับจะสีประมาณนี้ครับ ยุคกลางสีประมาณนี้นะครับ อันนี้ยุคปลายนะครับยุคปลายครับยุคต้นปลายครับนะครับ อันนี้ยุคปลายครับในยุคปลายครับสีจะออกปนี้แล้วครับยุคปลายครับยุคปลายทีนี้ยุคไม่ทันครับนี่คือไม่ทัน อันนี้คือไม่ทันครับอันนี้คือสร้างพ.ศ. 2420 นะครับ ท่านมรณภาพไปแล้วครับสุริยันโตพรหมศรีท่านมรณภาพไปแล้ว ก็คือเอาตำรับตำรามวลสารของท่านไปทำกันนะครับแล้วก็ปลุกเสกในวาระพิเศษขึ้นมานะครับสร้างกันต่อมาเรื่อยๆก็จะเป็นพวกนี้นะครับก็จะมีมวลสารเหมือนกันครับแต่ว่าท่านไม่ได้ปลุกเสกนะครับมันก็เลยมีพุทธคุณไม่เหมือนของท่าน พุทธคุณของสุริยันโตพงศรีจะแรงมากครับแรงมากแต่ของ ที่ไม่ทันท่านก็มีพุทธคุณแต่ว่ามีน้อยครับ คือจับพุทธคุณก็จะน้อยลงครับบางองค์แทบไม่มีเลยนะครับนี่ครับเป็นอย่างนี้ครับอย่างนี้ครับ คือถ้าคนจับพุทธคุณได้จะรู้นะครับจะรู้ทันทีไม่ต้องตอบเลยครับรู้ทันทีเลยครับ รู้ทันทีครับมโนไม่ต้องมโนครับ เพราะว่าการจับพุทธคุณนี้คือสุดยอดของพระ สมเด็จวัดระฆังหรือพระเกจิทุกรุ่นทุกวัดนะครับสามารถจับได้หมดนะครับ คือถ้าไม่ทันท่านของถ้าไม่ทันยุคของท่านก็ ของเกจิก็ไม่ขึ้นนะครับ เราแค่เราบอกกล่าวเล่า10แค่นั้นแหละเราจะท่านก็รู้แล้วครับ นะครับดูครับ แล้วก็ดูด้านหลังนะครับนี่คือไม่ทันนะครับ นี่ครับนี่ลายกนกนะครับกุวังหน้านะครับอยู่ในโบสถ์นะครับแต่ไม่ทันนะครับแต่ยุคที่ทันก็มีนะครับ ยุคที่ทันก็มีนะครับยุคที่ทันก็มีนะครับ จับพุทธคุณไม่ขึ้นนะครับ นะครับนี่คือไม่ทันนะครับ ไม่น่าเชื่อนะครับถ้าเราดูกล้องเนี่ยเราก็นึกว่าของแท้นะครับมวลสารครบทุกอย่างครบ แต่ว่า สีก็แตกต่างกันแล้วครับแล้วก็ มวลสาร ครับก็แตกต่างกันนะครับ แล้วก็ พุทธคุณก็แตกต่างกันครับนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอ จบเพียงแค่นี้นะครับ ครับสวัสดีครับขอให้กดติดตามเยอะๆนะครับผมจะได้เอาพระลงให้อีกเยอะๆนะครับ มีหลายพิมพ์หลายเนื้อนะครับ อยากทุกท่านติดตามเยอะๆนะครับผิดพลาดอะไรก็ขอขมาโทษนะครับเพราะว่าตอนนี้ ก็อยากลงเผยแพร่นะครับเพื่อให้ทุกท่านได้ชมนะครับบางครั้งก็ พูดไปมือเพลินรูดเร็วไปหน่อยนะครับ พูดเร็วไปหน่อยนะครับบางทีก็พูดเร็วเพราะมันไม่ใช่ภาษาผมเป็นคนต่างจังหวัดนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่อาชีพของผมนะครับแต่เผอิญผมมีของผมก็อยากเผยแพร่ให้ รู้นะครับแล้วก็อยากให้ทุกท่านได้ชมว่าของแท้เป็นยังไง นะครับแล้วผมก็จะมีของ ที่ไม่ทันแล้วก็ ทำลอกเลียนแบบมาให้ต่อไปนี้จะมีของลอกเลียนแบบให้ชมด้วยนะครับว่ามันแตกต่างกันยังไงนะครับ ครับสวัสดีครับ